เอา
ลมพัดจักรยานห้าง เอาไปขายถิ่มซะยาย
เอ้า โทรศัพท์เมียไปไหนวะ
เก่ง
กูถ่ายอยู่
เข้ามาได้วะ
แล้วเดมาเข้ามา
กูว่าอยู่โทรศัพท์กูเตรียมไปไหน
อีสากมาละ อีสากมาละ
ยังไม่เอากิน ไม่ไหว
สาก
เฮ้ยเฮ้ย บ่ได้บ่ได้
ย่านี่
ร้อยวันพันปีบักแบงสิมาสับไก่ให้หมา พี่น้องแคปไว้เด้อภาพแห่งนาทีประวัติศาสตร์
จับมือเดียวบ่ได้ต้องจับสองมือ
ทำสองมือ
จับมือเดียวบ่ได้ มันส่งบ่เป็นตะแหลกจักหน่อยนี่เด้อ
ต้องทำไม่ดีว่ะ สองมือ
ให้ละเอียดเด้อแม่เอ้ย
เจ้าบอกให้จับสองมือเนาะ
ได้กินบ่น้องหมากูนี่เนาะอีหลาไปเรียนซะก่อนไปบ่ได้ที่แตกง่ายดอก
สวย ถ้าสแต็กไก่จ้า อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวดังมันหาย
ทับดังเนี่ยทับดังแล้ว
มันดีซับดังเสียเด้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากินไก่เร็ว มากินไก่มากินไก่
ป้าเอิ้นมาแล้วนี่
มากินไก่มากินไก่มากินไก่เร็ว หมากำลังสับไก่ให้คนอยู่มากินไก่เร็ว สักสัก สักว่าละจ้า แม่อีสาวเอาตีนจุ่มถัง
มา อีสัก
ทำไป
กูสั่งนี่เป็นจังได๋เป็น
แบ่งมึงสับไปมึงแต่ต้องเว้าพร้อม
เว้าพร้อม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 
สะพอมึงบ่ดังให้เกินเนาะช่วงนี้ <laughs> ในขณะที่พี่น้องเอ้ยในขณะที่อีสวยกับบักแบงกำลังพยายามเฮ็ดกับพงกับข้าวอยู่ บักอันนี้ก็หาบอกออก <laughs> ฉันรู้ได้แกคิดอะไรอยู่ไอ้หมาโง่ทำไปทำไปทำไปลูกสาวกูรอกินอยู่
มาข้าวเจ้า
ผี <laughs> นั่งถ่าเป็น10 นาทีแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
รอก่อนรอก่อน
มันหุนหวยใจจะขาดแล้วเนี่ยแบบแบ่งมึง ทอนี่หนึ่งมันก็เทไปให้มันเบิดนี่เฮ็ดแล้วเร็วหมาอยาก
ว่า ลงมาตอนนี้เลยว่ะ
เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะอย่าจมหลายค่ะนั่งท่ามา10 นาทีแล้วมันใจให้เร็วๆ อย่าเผลอนะคะอย่าเผลอนะคะน้ำลายอีสวยไหล สวยน้ำลายไหลเลยลูก
ลงเสากูดู
ลูกสาวกูเนาะ
กูมันจะกำลังสิล่มจมตอน
จุดติดสุดซอกข้าวเจ้า
เอาคนไปเอาไว้แล้วตอนนี้เอาปืนใส่กูเนี่ย
เร็วกว่านี้ได้ไหมคะใจหายมากเลยค่ะยืนรอมากว่า10 นาทียังไม่ได้ที่แตกสักชิ้นเลยค่ะ
แบ่งมึงจะซับมันเป็นตรงเป็นท่าเนี่ยเดี๋ยวซุ้มนั่นมันก็แลนมาอีก มึงเบิ่งลูกสาวกูนอนเฝ้านะ หนูค่อยๆเคี้ยวนะคะ บักแบง กูบอกไอ้ซับใกล้ให้มา ฆ่าข้อตายพอดีบักข้านี่หนูกินหนูค่อยๆดูนะคะหนูลูกเดี๋ยวมันจะคาคอค่ะ
รอมาโดนเติบแล้วค่ะพี่น้องค่ะยังไม่ได้สิแตกสักชิ้นเลยค่ะตอนนี้ค่อนข้างจะผอมติดกระดูกแล้วค่ะ
แบ่งมากูรับแล้วมึงอีสากกูน่ะยืนจนจอยเบิดแล้วนะผู้น่ะล้างลูกกูเว้าเบิดแล้วนะมึงน่ะสาพร้อมหมดแล้วลูก พร้อมเบิดแล้วหนูมายืนมันกดดันมันทางนี้ มายืนกดดันมันทางนี้อย่าไปยืนตรงดากมันลูกเดี๋ยวมันตด มานี่มายืนกดดันมันทางนี้ <laughs> หมากูจะรับเบิดแล้ว
ถ้ากินโดนพอดจ้าบัดนี้ยังไม่ได้กินจักสิ้นอยู่ถาจนว่าเศร้านาทีแล้วจนสิรับแล้วจ้าบัดได้กินจะค้ำจะบาดอยู่โอ้ย จะไม่ได้โดน
พี่น้องเอ้ย
แม่มัน
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วมึงดูดีๆแบงเดี๋ยวกระดูกติดข้อหมามึงต้องซับละเอียด
นกกระยานมันติดคอเดี๋ยวได้ยาย
มากินข้าวแล้วมากินลูกมึงแลนมาอีกรอบแล้ว ยังไม่เสร็จ
ขามึงอ่ะ ขามึง
ร้อยแล้วแบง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 บักตัวไล่บักตัวไล่บักตัวไล่
เฮ้ย
เอา
อยากหยุดนั่งลง
ถ้าละมือซ้ำใด
อีสานนอนถ่ายจนเนียงออกมาแล้วแบง
ตาคลิปไปกูได้คลิป
แบงแบงแบงอีสานนอนถ่ายอุ้ยน้ำลายไหล
ท่านสิได้ว่าบอกเงินเดือนแต่ละเดือนมันบ่พอ
โอ้ยง
ยก เฮ็ดไหนมันคือกว่านั้นแน่เป็นหยังเนาะเนี่ย หมากูตากินนะมึงเบิ่งหน้าอีสวยนะ สับสองมือสับสองมือสับสองมือ
สับสองมือสับไงวะ
หิวไหมลูก หิวไหมลูกรอแป๊บหนึ่งนะ
กลับมาให้มันได้กินเด้อ
รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวไปสั่งมันใหม่ก่อน
เฮ็ดเร็ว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 แบ่งเหลือ3ตอนสุดท้ายหมากูกระทากินเดี๋ยวมึงต้องเอาไปปั้นอีก
ข้าวสวยอยากกินค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะลูกรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็ได้กินแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะอ้วนเดี๋ยวพ่อไปบังคับมันใหม่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ข้าวสวยอยากกินค่ะ
มึงเร็วไปดูนี่แบ่งซับไก่3 4ตอนหนึ่งมันก็ใส่เวลาโดนเธอตรงนี้นะ
เอ้ยหมาแมง
ให้มันเฝ้าๆให้มันคือกว่านั้นดูมึงลงแห้งกว่านั้นดูแบ่งให้มันแหลกดูมีดกันบักไงหนึ่ง หมากูกระทากินอยู่เดี๋ยวนี้เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆมันฟงออกมาแล้วบักฮาแบ่ง
ใจเย็นๆนะคะลูกเดี๋ยวก็ได้กินนะคะแล้วอีกแป๊บนึงนะคะเครื่องสับกำลังทำงานอยู่ค่ะเรากำลังใช้เบอยู่นะคะลูกใจเย็นๆนะคะ
แม่เสียงมันคือพญายสมใจเลยแม่
ในขณะที่ผมกำลังใส่ขี้ข่าผมในการสับไก่ ผมไปหาเจ้านายมันก่อน เฮ้ย ทำไร ทำอะไร หิวข้าวบ่สู หิวข้าวบ่ ตายห่าละลูกกู หิวข้าวบ่นี่ หิวข้าวไหม ไปปะ เบ๊กำลังสับไก่ให้อยู่ เราไปกินไก่กันปะ ไป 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 ผมจะต้องเอาหมาผมไปกินไก่ ผมใส่ขี้ข่า โอ้ย โอ้ย บักห่าข้าวจ้าว